ลูกค้ารับเลยดีครับ ปั๊มน้ำมิตซูบิชิถังกลม air charger เสียใช่ไหมครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็เอาไปเปลี่ยนเองได้เลยนะ ปิดน้ำปิดไฟแล้วก็ถอดสายข้อต่อตรงนี้นะ แล้วก็หมุน หมุนออก แล้วตัวใหม่ก็หมุนใส่เข้าไปคืน อย่าลืมดูซีลตรงนี้ด้วยนะ ใส่ซีลด้วย หมุนเข้าไป เอาแน่นๆพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวแตก อ๋อเอา pressure switch ด้วย ดับเบิลยู พี สองศูนย์ห้า คิว เอส นะครับ ตัวนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท อ๋ออยากได้ check valve ไป ไปเปลี่ยนด้วยเลย ไม่เสียแต่ว่ามันอายุการใช้งาน สี่ห้า ปีแล้วอยากเปลี่ยน อ่า ตัวนี้นะครับ check valve มันจะเป็นพลาสติกนะ ไอ้สีขาวเนี่ยเป็น check valve ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็มีสปริง สปริงนี่ก็สวมไปด้านบนนะ อย่าใส่ผิดนะบางคน บางคนใส่ผิดใส่สปริงเข้าไปก่อนแล้วไอ้นี่ตามไปทีหลังนี่เรียบร้อยนะครับเอ่อทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบวกห้าร้อยเจ็ดสิบบวกร้อยสามสิบทั้งหมดพันห้าร้อยห้าสิบเออพันห้าสิบบาท ก็ลองไปเปลี่ยนดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษาที่ร้านได้นะครับ แล้วก็ add ไลน์ไปได้นะไลน์ ไอ ดี at เอ บี ซี ดี เก้าเก้านะครับ บางทีบางครั้งถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็วิดีโอคอลมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูแล้วก็แนะนำให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ